ค่อยๆค่อยๆตรงนี้ตรงนี้เราหักยายทางตรงนี้เหรอข้อมือเลยเหรอ
ค่ะ ข้อมือนี่เลยค่ะ
วิ่งหนีหมา
วิ่งหนีถอยหลังนะฮะ
ถอยหลัง
เออ
จะไปกลัวมันทำไมไม้กระเท้าก็มี
แต่ ไม่ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ได้ถือไม้เท้าค่ะ
เหรอ
ยี่สิบแปดเย็บไปยี่สิบแปด
เย็บไปยี่สิบแปดเข็ม
ค่ะ
ไปทิ้งขยะหน้าบ้านแล้วก็โดนหมาไล่กัดนะ
โดนหมาข้างหลังบ้านนะฮะ
เออรถรถสีขาวใช่ไหมยาย
มันมา ใช่ค่ะ
เออมามามา มากระเป๋ายายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมหิ้วให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
ไม่ขอบคุณมาก
ทางนี้ยายทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถือถือ
โอ เค สีขาวหรือสีอะไรกันแน่
สีขาวค่ะ
มันไปแล้วคันหนึ่งสีขาวอ่ะ
เหรอคะอ้าว
ผมก็นึกว่าที่เลี้ยวออกมาเมื่อกี้เนี่ย
แปดสอง
ไม่เป็นไรมายืนรออยู่ข้างนอกมาค่อยๆลมเย็นๆค่อยๆนี่เอาค่อยๆก้าว เออนั่นแหละเอา นะ
<laughs>
ค่อยๆนะ
เดี๋ยว ผม
เออเอา เอานะ มาเอาจะเดินมาเดินมาเดี๋ยวมายืนตรงนี้ยืนริมนี้ ริมนี้นะ นัดนัดแต่เช้านะสำหรับผู้สูงอายุนะครับอย่านัดอย่านัดเย็นนะเพราะว่ารถมันเยอะแล้วก็
ฮะ อ๋อ อ่า
เออ เราจะได้กลับบ้านไวๆ
ค่ะอ๋อนี่เขาต้องมารอตรงนี้เป็นประจำเหรอฮะรถวินมอเตอร์ไซค์
นะครับ ครับก็วิ่งวิ่งเขาก็เป็นทางทางทางวิ่งของเขาครับ
อ๋อ
ทางวิ่งของมอเตอร์ไซค์เขา เย็นเย็นดีนะ
อ่าวันเนี้ยดี
อากาศเย็นสบายดี
วันนี้วันนี้ตอนนี้อากาศดี
อากาศเย็นสบายดี สีขาวจั๊วเลยโคนผม
<laughs>
สีเหมือนช่างใหญ่เลย <laughs>
ช่างใหญ่แพ้ผมเหรออายุน้อย
ผมแพ้รักครับยาย
เหรอฮะอ๋อ
ครับ ผมแพ้รักตั้งอายุอายุยังน้อยอยู่
อืม
อืม
ตอนแรกมันขาวนะทีนี้ทำไมมันมีอ่ะพอเราอาบน้ำอาบท่ามันมันมีดำมาแซง
มันก็บางทีมัน บางทีมันก็ตามเวลายาย
อ่า
บางทีเศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็เลยทำให้
มัน
คนผมมันดำอ่ะ
ไม่อุ้มไปไหนอะ
เอาเอาเบอร์ประเทศโทรหาเขาใหม่ดิ เขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ ยืนรออยู่หน้าร้านบอกเขา